ีกหนึ่งจุดเด่นของ M x protein นะคะต้องบอกว่าเรามีแคลอรี่ต่ำมากๆเลยค่ะเหมาะกับคนที่ควบคุมน้ำหนักนะคะถ้าสมมุติว่าเราเอาไปเทียบกับมื้ออาหารทั่วๆไปซึ่งถ้าเรากินแบบข้าวราดผัดกะเพราไก่ไข่ดาวผัดซีอิวทั่วๆไปอย่างเงี้ยผัดซีอิวนี่แคลอรี่เยอะนิดหนึ่งนะคะก็อ,อยู่ประมาณสัก400ถึง600 กิโลแคลอรีอ่ต่อ1นมื้อต่อ1นจานนะคะแต่ MX โปรตีน1ซองค่ะนะคะสามารถให้โปรตีนได้ถึง8กรัมนะแล้วมีแคลอรี่เพียงแค่110กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่าเรารับประทานออ MX โปรตีนแทนเมื่ออาหารหนึ่งมื้อจะทําให้แคลอรี่น้อยลงกว่าปกติเนี่ยถึงประมาณสัก3-400แคลอรี่เลยค่ะนะคะถ้า้าเปรียบเทียบกับอาหารคลีนที่ขายกันอยู่ทั่วๆไปเนี่ยหมื้อค่ะก็อยู่ประมาณ200ปลายปลายน่ะ 250-350กิโลแคลอรี่ซึ่ง MX โปรตีนค่ะก็ยังมีแคลอรี่อยู่แค่110กิโลแคลอรี่เพราะฉะนั้นถ้าคุณรับประทานแทนมื้ออาหารนะคะก็ได้แคลอรี่ต่ำแล้วก็ควบคุมน้ำหนักได้เป็นอย่างดีค่ะนี่ก็คือประโยชน์อีกหนึ่งประโยชน์ของ MX โปรตีนนะคะ